เหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2532 เป็นเหรียญที่ติดอันดับ1 ถึง 10 หายากน่าสะสม มีราคาเกินหน้าเหรียญเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน พบกับพี่จอยแล้วนะคะ ในเรื่องของเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายากวันนี้เรามาดูเหรียญเล็กๆกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญ50 สตางค์ที่มีการ ติดอันดับด้วยนะคะ เหรียญนี้ติดอันดับรั้งท้ายเป็นอันดับที่10อันดับที่10ที่ค่อนข้างที่จะหายากนะคะสำหรับพี่จอยก็มีไม่กี่เหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ถือว่าผ่านการใช้งานปีนี้ ของเหรียญก็คือ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2532 นั่นเอง ติดอันดับที่10จำนวนการผลิตอยู่ที่ 57,969,000 เหรียญ ถือว่ามากมายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ทำไมถึงหายากหาไม่เจอนะคะ อันนี้พี่จอยก็ไม่ทราบได้นะคะ เพราะว่าพี่จอยเวลา เมื่อสมัยก่อนๆพี่จอยก็ไม่ได้สะสมนะคะ ได้มาเท่าไหร่เข้า ไปซื้อจับจ่ายซื้อของตามห้างหรือว่าตามเซเว่นก็ได้เงินทอนแบบนี้มา แต่ไม่ได้สังเกตนะคะ อันดับ1ถึงอันดับที่10ก็ มีแต่ที่ไม่ติดอันดับนะคะ อันดับที่1ก็ปีพ.ศ. 2530 นะคะ หายากมากๆ 50 สตางค์สีทอง หลัง พระธาตุดอยสุเทพนะคะ แบบนี้เลย สวยงามนะคะ มีความ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือตัวหนังสือตัวเลขนะคะ มีความชัดเจนสวยงามมาก เขาเลยจัดอันดับให้อยู่ที่อันดับที่10ของเหรียญหายากจำนวนการผลิตอย่างที่บอกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ 57,969,000 เหรียญนะคะ แต่ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมหามาสะสม นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับหามาสะสม เราชอบเป็นความชอบของเรานะคะ หาเหรียญที่มีติดอันดับแบบนี้1 ถึง 10นะคะ พศ 2530 ติดอันดับที่ 1 2534 ติดอันดับที่ 2 2531 ติดอันดับที่ 3 นะคะ อันดับที่ 4 2541 อันดับที่ 5 2550 อันดับที่ 6 2551 อันดับที่ 7 2539 อันดับที่ 8 2536 อันดับที่ 9 2544 และอันดับที่ 10 คือปีพศ 2532 ที่พี่จอยถืออยู่นี้ วันหลังพี่จอยจะให้ดูอันดับต้นๆบ้างนะคะ วันนี้ดูรั้งท้ายไปก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาหาไม่รู้กระจัดกระจายกันไปไหนหมดนะคะ ก็มาบอกเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้รับรู้นะคะ หลายคนถามมาพี่จอยรับซื้อไหมนะคะ บางคนบอกว่ามีหลายเหรียญ พี่จอยบอกเสมอมาว่าช่องของพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ เพียงแต่ว่ามาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมเหรียญไหนมีราคาหรือว่าเหรียญไหนหายากแค่นั้นเองนะคะ พี่จอยไม่ได้รับซื้อสำหรับพี่จอยก็ชอบสะสมนะคะ สะสมทุกอย่างที่เราชอบนะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลิน แล้วก็มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อย เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า